มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะกับห้องสวีทสุดหรูเลยนะคะสำหรับหลายคนนะคะที่จะหาห้องสวีทที่เรียกว่าแพงที่สุดหรูหราที่สุดต้องไป ห้องสวีทพวกนี้เลยนะคะแต่ว่าเพียงแค่คืนเดียวนะคะสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวค่ะ เมื่อพูดถึงการเที่ยวในวันหยุดระยะยาวหลายๆคนก็ต้องคิดถึงโรงแรมที่จะไปพักและแน่นอนนะคะจุดขายของโรงแรมและห้องพักที่ทุกคนอยากพักมากที่สุดก็คือห้องสวีทนะคะซึ่งแต่ละโรงแรมก็มีการออกแบบห้องสวีทออกมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และตอบสนองความหรูหราของแต่ละคน ไฮโซ Happenings วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกับห้องสวีทสุดหรูที่ราคาถึงหลักล้านต่อ1คืนค่ะ เริ่มต้นด้วยโรงแรม Hugh Hefner นะคะ Sky Villa Palms Resort ตั้งอยู่ที่ลาสเวกัส โรงแรมนี้นะคะตกแต่งด้วยโลโก้แบรนด์ Playboy เกือบจะทุกอย่าง ความพิเศษของห้องนี้ก็คือเตียงนอนมีขนาดใหญ่สามารถหมุนได้ มีสระว่ายน้ำด้านในและมีสปาอ่างน้ำที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ พร้อมทั้งยังมีบาร์โต๊ะโป๊กเกอร์และน้ำตกด้านนอก ราคาต่อคืนที่ไม่รวมอาหารเช้าคือ 1,064,610 บาทต่อคืน อันดับที่ 4 นะคะโรงแรม Martinez ค่ะ ห้อง Penthouse Suite ตั้งอยู่ที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส โรงแรมนี้นะคะมีบริการอาหารที่ปรุงแต่งโดยเชฟมิชลิน พร้อมทั้งยังมีหาดส่วนตัวขนาดใหญ่ ที่นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปียโน ห้องนั่งเล่น ห้องอาหาร ห้องนอน 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ สปาห้องแต่งตัวและซาวน่า มีระเบียงขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นอ่าวเมืองคานส์ได้ ราคาตกอยู่ที่ 1,125,000 บาทค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ ห้อง Time Warner Penthouse Suite ของโรงแรม Four Seasons ตั้งอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ ห้อง Penthouse ขนาด 400 square เมตรนี้อยู่บนชั้นสูงสุดของโรงแรมนะคะ สามารถมองเห็นวิว 360 องศาของตึกแมนฮัตตันห้องนี้ประดับด้วยผ้าใยสังเคราะห์ ประดับด้วยแพลตินัมและทอง แล้วก็มีส่วนเซนนะคะ ทั้งด้านในและด้านนอก ซึ่งก็ตกแต่งด้วยโคมไฟระย้าขนาดใหญ่ มีบัตเลอร์ส่วนตัว คนขับรถส่วนตัวเพื่ออำนวยความสะดวกสบาย ซึ่งก็ตกอยู่ที่ราคา 1,255,080 บาทต่อคืน อันดับที่ 2 นะคะ ห้อง The Presidential Suite ของโรงแรม The Raj Palace ในชัยปุระประเทศอินเดียนะคะ ห้องสวีทขนาด 1,500 square เมตรแห่งนี้ เดิมเป็นที่ประทับของมหาราชา ห้องสวีทห้องนี้ก็เป็นหนึ่งในห้องสวีทที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และตกแต่งอย่างหรูหราค่ะ เช่นใบไม้ทองคำ งาช้างและประดับด้วยกระจกที่สวยงาม ราคา 1,350,000 บาทต่อคืน และอันดับสุดท้ายห้อง Royal Penthouse Suite ของโรงแรม President Wilson ในกรุงเจนีวา ห้องสวีทห้องนี้ค่ะมีมูลค่าสูงถึง 1,950,000 บาทต่อคืน เนื่องจากโรงแรมนี้ได้ประกาศว่าไม่มีที่ไหนหรูกว่าโรงแรมนี้อีกแล้วนะคะ เพราะคุณสามารถมองเห็นวิว ทะเลสาบและเทือกเขามองบลองอีกทั้งยังมีประตูและหน้าต่างที่กันกระสุนได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับบรรดาผู้นำและเหล่าเซเลบห้องสวีทนี้นะคะก็มีลิฟต์ส่วนตัว มีเปียโน มีห้องบิลเลียด ห้องสมุดและฟิตเนสด้วยล่ะค่ะ ก็ต้องเป็นพวกเหล่าอภิมหาเศรษฐีนะคะที่ผลิตแบงค์ได้หรือว่าเป็นพวก CEO ระดับใหญ่โตในพวกบริษัทใหญ่โตหรือประธานาธิบดีที่จะอยู่ได้ พวกเราคงบุญไม่ถึงนะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happening และชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณเข้มอิสระค่ะสำหรับช่วงนี้พาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่หมั่นไส้วันนี้ช็อก1.9 ล้านต่อคืน
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรหรอกมันตังค์มันเยอะอะคุณ
ใช่เราไม่เคยรวยเราไม่รู้หรอก
ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวมันเน่า
ถูกเนาะ
นะ
<laughs> ดูไว้แล้วก็น้ำลายหยดแบบนี้แหละค่ะสนุกดีชอบ ช่วงหน้าดีกว่า
เออไปฮะ True Visions Update ครับ